กลับมาเจอกันที่ห้องน้ำห้องเดิม คนก็คนเดิม ที่คาดผมก็อันเดิม แต่แปรงไฟฟ้าแบตหมดจริงๆครับ ก็วันนี้แปรงไม่ใช่อันเดิม เป็นแปรงอันใหม่ แปรง แปรงปกติ โอ้ย ยังไม่หายหวัดเหมือนเดิม แต่ สิ่งหนึ่ง ซึ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ อันนี้ขอ confirm ว่า คนที่ชอบติดตาม Dome Pakorn Lam ออนไลน์ ชอบดูคลิปของผม เคยดู ใน Facebook ของเพื่อน หรือเคยติดตาม หรือเข้ามาดูใน YouTube Channel ของผม ตอนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปครับ สำหรับผู้ที่ใช้ iPhone นะครับ ณ ตอนนี้ iPhone iPod Touch อ่า iPad นะครับ อีกไม่เกิน สิบ วันครับ กำลังจะมี แอปพลิเคชัน บน iPhone iPad iPod Touch ของผมนะครับ ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถโหลดแอปนี้เข้าไปได้ฟรี ในอุปกรณ์ของทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จปุ๊บ ทุกๆคนก็จะสามารถ เข้าไปดูคลิปของผมผ่านแอปพลิเคชันของผมได้เลยทันทีนะครับ มันไม่ใช่แค่คลิปครับ ทุกคน จะสามารถอ่าน Twitter ของผมในนั้นได้ ทุกคนจะสามารถอ่าน Facebook ของผมได้ โดยที่ไม่ต้อง add เป็น friend ของผม หรือว่าต้อง follow ใน Twitter ของผมเลยนะครับ แล้วผมจะมาพูดตอนแปรงฟันให้มันยากทำไมเนี่ย ที่สำคัญกว่านั้นในนั้นจะมีเกมอะไรสนุกๆมากมายที่ทุกคนจะได้เล่นกับผมนะครับ เป็นแบบ interactive ก็คือเล่นได้จริงๆสดๆนะครับ อีกไม่เกิน สิบ วันครับ อยากให้ทุกคนที่สนใจตรงนี้เตรียมตัวรอแอปอันนี้ไว้ครับ สนุกแน่นอน ขอลิ้นปิ้งไปแปรงฟันก่อน บ๊ายบาย